เอาละครับท่านผู้ชมครับคงจะรับรู้รับทราบเรื่องราวของทักษิณชินวัตรครับนะอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยที่ชาวเสื้อแดงนั้นยังหวังว่าสักวันท่านทักษิณนั้นจะกลับมาบริหารประเทศล่าสุดครับผมวันนี้วันที่เก้านะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั้นทักษิณชินวัตรได้เข้านะครับฟังการตัดสินเรื่องราวของคดีความของชั้นสิบสี่ว่าป่วยทิพย์หรือไม่วันนี้ครับผมนะฮะก็ได้เข้าไปฟังคำตัดสินกับลูกสาวนะคืออดีตนายกอุ๊งอิ๊งล่าสุดครับผมนะฮะศาลมีการตัดสินครับนะฮะว่าทักษิณชินวัตรนั้นกระทำความผิดผิดจริงนะฮะการเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ไม่ใช่เป็นการควบคุมแล้วก็ไม่ได้เป็นการขออนุญาต เข้าการรักษาตัวแบบฉุกเฉินสิ่งนี้ครับนะฮะการที่เข้ารักษาตัวในขณะที่อาการดีขึ้นก็ไม่กลับไปที่ โรงพยาบาลของกรมราชทัณฑ์สิ่งนี้ฮะก็ทำให้ศาลนั้นนะครับมีคำวินิจฉัยตัดสินจำคุกทักษิณชินวัตรนั้นหนึ่งปีสิ่งนี้ครับผมนะก็ทำเอาชาว เอฟ ซี ของชาวเสื้อแดงนะครับที่ไปต่างจังหวัดต่างๆนานาครับแห่แหนกันแต่เช้าเดินทางกันแต่เช้าที่จังหวัดของตัวเองนะฮะหลายพื้นที่ก็ไปเฝ้าการตัดสินในครั้งนี้ก็เสียอกเสียใจครับนะฮะในสิ่งที่ทักษิณชินวัตรนั้นนะครับต้องเข้าคุกหนึ่งปีงานนี้ต้องบอกว่าหนึ่งปีเต็มๆแน่นอนการที่จะ มีเล่ห์เหลี่ยมที่จะออกมาโรงพยาบาลตำรวจนั้นค่อนข้างที่จะยากแล้วนะฮะแต่ไงก็ตามครับเกมนี้มีอะไรแปลกๆ